สบีดาย สบีดายพี่น้อง โอ้โห มื้อนี้ 1 ชั่วโมงผ่านไปฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สิพาพี่น้องไปหาย่างเบิ่งน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คักหลาย มื้อนี้หนักหน่วงที่สุด ในรอบ 3-4 มื้อเนาะ ที่ฝนตกมา มีมื้อนี้แหละหนักสุดเนาะ ไป เฮาสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เดินมาฮอดจุดพี่น้อง อันนี้ปากทาง <laughs> ปื๊ด พุ้นนะ อันนี้ลงแน่แล้วนะ เฮายังทันได้ออกไปทางนอกเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ นี่ อีกจุดหนึ่งพี่น้อง แฮงคักจุดนี้ แฮงคักกว่าจุดหนักข้างในเนาะ ปาดโธ่ โอ้ ปาดโธ่ พี่น้อง จนระบายออกมาเลย โอ้ ไป <laughs> เต็มคลองเลย ปาด ปูนนะ โอ้ สิล้นเลยพี่น้อง โอ้โธ่ ฟ้าลึกขนาดเนาะมื้อนี้ แฮงที่สุดเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้มาความฝน ฝนเซาจั่งได้มาเปียกเนาะ แต่นี่ก็ยังเปียกอยู่ อันนี้ลงแน่แล้วนี่ ครับ <laughs> เอ๊ะ นะ ปาด คือซอยประชาชื่นเนาะ อันนี้ คักอีหลีเนาะ รถน้อยๆ รถต่ำๆ นี่แสดงว่าไปบ่ได้เลยเนาะ โอ้ เอ๊ะ ปาดโธ่ โคตรเหลืออีหลีเนาะนี่ อันนี้แค่ชั่วโมงหนึ่งเด้นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าแบบ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงนี่อาจสิท่วมได้เลยเนาะ ເຮົາກໍຍ່າງບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍເລີຍຍ່າງເທິງຟຸດບາດເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. ຄັບ <laughs> ໃນໝູ່ບ້ານ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ຈັ່ງໃດລະເຈ້? <laughs> ນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມເຈ້. ມັນອາດຊິເປັນຈຸດຕ່ຳເນາະ ຈຸດສູງ. ມື້ນີ້ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງເລາະເບິ່ງຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຈຸດນີ້ອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ເປັນໝ່ອງຕ່ຳ. ລຸຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນນະ. ຜາເຫຼັກ ຜາເຫຼັກ. ຕະຫຼາດກໍຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດເຮົາກໍໄດ້ ພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ນ້ຳຖ້ວມ. ພໍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງຊ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.